เปลวไฟฮุกฮุกสำหรับวิดีโอ YouTube เปลวไฟ คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีบางอย่างอยู่ใต้เตียงของคุณ เตียงนอนสัญลักษณ์คืนเดือนมืด เด็กชายคนนี้มั่นใจว่ามีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ใต้เตียงของเขาทุกคืน แต่พ่อแม่ของเขาไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งคืนหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เงาดำกำลังรอคอย เสียงกระซิบดังแผ่วเบา และเมื่อแม่ของเขาตัดสินใจก้มลงมองใต้เตียง เธอกลับพบสิ่งที่เธอไม่มีวันลืม ถ้าคุณกล้าพอ จงดูจนจบ ใบหน้าที่หวาดกลัวตา เด็กชายมั่นใจว่ามีบางอย่างอยู่ใต้เตียงของเขา แต่พ่อแม่ไม่เคยเชื่อ ทุกคืนก่อนนอนเขาได้ยินเสียงขูดเบาๆ เหมือนเล็บที่ลากไปตามพื้นไม้ เขาแนบหูลงกับที่นอน เสียงนั้นยังคงอยู่ ใกล้ขึ้น คืนหนึ่งเขาตัดสินใจมองลงไปใต้เตียง เงาดำทะมึนคืบคลานอยู่ในความมืด ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งจ้องกลับมา เขาสูดลมหายใจแรง หัวใจเต้นกระหน่ำ มือบางสิ่งโผล่ออกมา นิ้วยาวซีดขยับกระตุก เขาผงะถอย แต่ขยับตัวไม่ได้ อากาศรอบตัวเย็นลง เหมือนถูกดูดกลืนเข้าสู่เงามืดใต้เตียง เสียงกระซิบดังขึ้น ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่เขารู้สึกได้ถึงความหนาวเยือก ม่านหน้าต่างสั่นไหว ทั้งที่ไม่มีลม เงาดำคืบคลานขึ้นมา มันไม่ได้อยู่แค่ใต้เตียงอีกต่อไป เด็กชายเบิกตากว้าง ร่างกายแข็งทื่อ เงาดำนั้นคืบคลานขึ้นมาบนเตียง เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังอยู่ข้างหู กลิ่นเหม็นชื้นลอยอบอวน เหมือนกลิ่นของไม้ผุและดินเปียก เขาพยายามขยับตัว แต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง มือเย็นเฉียบแตะลงบนแขนของเขา นิ้วนั้นเรียวยาวและกระดูกโปน เสียงกระซิบดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้กว่าครั้งก่อน ขยับไม่ได้ใช่ไหม เด็กชายพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่หลุดออกจากลำคอ เงาดำค่อยๆเลื้อยขึ้นมา เย็นยะเยือกไปทั่วร่าง เขากระพริบตา แล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบสนิท ไม่มีเสียงขูดไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงความมืดและความเงียบงัน แล้วเขาก็รู้สึกได้ บางสิ่งกำลังขยับอยู่ใต้ผิวหนังของเขาเอง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนบางสิ่งกำลังคลานอยู่ภายใน เด็กชายเบิกตากว้าง หายใจติดขัด ผิวหนังของเขากระตุก บางสิ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่ข้างใต้ ไหลผ่านแขน เลื้อยขึ้นมาที่ลำคอ เขาอยากกรีดร้อง แต่ยังคงไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เงาดำจ้องเขา ดวงตาสีแดงวาววับ ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว เสียงกระซิบนั้นแหบพร่า แต่ก้องอยู่ในหัวของเขา เด็กชายพยายามขยับมือ นิ้วของเขาสั่นระริก แต่แล้วก็ต้องหยุดนิ่ง เพราะมือของเขา ไม่ใช่มือของเขาอีกต่อไป ปลายนิ้วยืดยาวขึ้น เล็บงอกแหลมคม เส้นเลือดดำคล้ำไต่ขึ้นมาตามแขน เขาหายใจถี่ขึ้น เงาดำค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย ทีละนิด ทีละนิด จากใต้เตียง มันเข้ามาอยู่ข้างในตัวเขาแล้ว เด็กชายรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด ความเย็นไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด หัวใจเต้นช้าลง เขาพยายามต่อต้าน แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง เงาดำแทรกซึมไปทุกส่วน มันกระซิบข้างหู เสียงนั้นเหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล เธอจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป มือของเขากำแน่น เล็บยาวแหลมจิกลงบนผิว แต่ไม่มีความเจ็บปวด ริมฝีปากของเขาขยับเอง พูดในเสียงที่ไม่ใช่ของเขา ฉันคือใคร เงาดำหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นยะเยือก ดังก้องอยู่ในห้วงความคิด ดวงตาของเขารีลง แสงสว่างในห้องเริ่มเลือนราง เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก แต่ฟังดูช้าอย่างน่าประหลาด เด็กชายพยายามกระพริบตา ภาพตรงหน้าสั่นไหว เหมือนโลกกำลังบิดเบี้ยว จากใต้เตียง เงาดำอีกตัวเริ่มคลานออกมา มันมีรูปร่างเหมือนเขาทุกประการ ราวกับเงาสะท้อนในกระจก แต่มันยิ้มได้ เด็กชายอ้าปากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ กระซิบคำสุดท้ายที่เขาได้ยิน ตอนนี้ ฉันคือเธอ ดวงตาของเด็กชายเบิกกว้าง แต่ร่างกายของเขาไม่ตอบสนองอีกต่อไป เงาดำนั้นยืดตัวขึ้น มันมองมาที่เขา ด้วยดวงตาคู่เดียวกัน รอยยิ้มเดียวกัน แต่บางอย่างผิดเพี้ยน เด็กชายรู้สึกเหมือนถูกผลักออกจากร่างของตัวเอง เขามองเห็นร่างนั้น ขยับนิ้ว กระพริบตา เอียงคอมองไปรอบห้อง มันกำลังทดลองใช้ร่างของเขา เขาพยายามก้าวเข้าไปหา แต่ร่างของเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เขามองลงไปที่มือตัวเอง โปร่งแสง ซีดจาง เขากำลังหายไป ไม่นี่มันไม่จริง เงาดำในร่างของเขาหัวเราะเบาๆเสียงเดียวกับเขา แต่ฟังดูเย็นชา มันเดินไปที่กระจก จ้องมองตัวเอง แล้วยิ้มกว้างกว่าเดิม ตอนนี้ฉันคือเธอ เด็กชายพยายามตะโกน พยายามเรียกพ่อแม่ แต่ไม่มีใครได้ยิน เงานั้นหันกลับมา ดวงตาเป็นสีดำสนิท ส่วนเธอ มันก้าวเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบเอื้อมมาหา จับไหล่ของเขา เธอจะอยู่ใต้เตียงแทน เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงมหาศาล ร่างโปร่งแสงของเขาถูกดูดลงไป ผ่านผ้าปูที่นอน ผ่านพื้นไม้ เข้าสู่เงามืดเบื้องล่าง อากาศเย็นเยียบ เสียงขูดเบาๆดังอยู่รอบตัว เขาหายใจไม่ออก แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ บนเตียง เงาดำในร่างของเด็กชาย ลืมตาขึ้นอีกครั้ง มันหันไปมองใต้เตียง และกระซิบเบาๆ หลับให้สบายนะ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง เด็กชายรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่ง ร่างของเขาเบาโหวง ไม่มีเสียงของเขาอีกต่อไป รอบตัวมีแต่ความว่างเปล่า แต่เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงขูดลากเล็บดังขึ้น จากทุกทิศทุกทาง เงาต่างๆเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว ดวงตาสีแดงเรืองรองไปทั่ว พวกมันกระซิบกันแผ่วเบา เป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีใครตอบ เขาพยายามมองขึ้นไป ผ่านช่องว่างใต้เตียง ที่ตอนนี้กลายเป็นกำแพงมืดทึบ ไม่มีแสงลอดผ่าน ไม่มีทางกลับขึ้นไป เขายื่นมือออกไป แต่มือของเขากลายเป็นเงาสีดำ ค่อยๆสลายไปในอากาศ เขากำลังเปลี่ยนไป เหมือนพวกมัน เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านบน มีใครบางคนเดินเข้ามาในห้อง เด็กชายรู้ว่าเป็นพ่อ ลูกหลับหรือยัง เสียงของพ่อดังขึ้น แต่เด็กชายไม่สามารถตอบได้ เขาเห็นเงาดำในร่างของเขา นอนนิ่งบนเตียง ทำเสียงหายใจเบาๆ เหมือนทุกอย่างปกติ พ่อเดินเข้ามาใกล้ ก้มลงแตะไหล่ร่างนั้นเบาๆ เงานั้นลืมตาช้าๆ สบตากับพ่อ ริมฝีปากค่อยๆโค้งเป็นรอยยิ้ม แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กชายอีกต่อไป พ่อชะงักไปครู่หนึ่ง คิ้วขมวดเล็กน้อย ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ร่างนั้นกระพริบตา ดวงตาว่างเปล่า ก่อนจะยิ้มกว้างกว่าเดิม เปล่าครับพ่อ เสียงนั้นเหมือนเดิม แต่มันฟังดูแปลกออกไป เย็นชาและผิดธรรมชาติ พ่อมองลูกชายอยู่อีกครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าและเดินออกจากห้อง เด็กชายที่อยู่ใต้เตียง มองภาพนั้นด้วยความสิ้นหวัง เขาพยายามเอื้อมมือขึ้นไป พยายามตะโกนเรียกพ่อ แต่เสียงของเขาหายไปแล้ว เงาดำรอบตัวเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบๆ ตอนนี้เธอเป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว เด็กชายส่ายหัว พยายามถอยหนี แต่เงามืดรอบตัวขยับเข้ามาใกล้ พวกมันเลื้อยเหมือนหมอกดำ ล้อมรอบเขาทุกทิศทาง ไม่ใช่ เขาพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือเย็นเฉียบแตะลงบนไหล่ของเขา เงาดำตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า สูงชะลูด ดวงตาสีแดงลุกวาว เธอจะชินเอง เสียงกระซิบนั้นเบา แต่ก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเขา เด็กชายสั่นสะท้าน เขามองดูร่างของตัวเอง มันซีดจางลงเรื่อยๆ เส้นขอบเริ่มพร่าเลือน เหมือนกำลังหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของความมืด เขาเงยหน้าขึ้น มองผ่านช่องว่างใต้เตียง พ่อเดินออกไปแล้ว เงาดำในร่างของเขาขยับตัวลุกขึ้น เดินไปที่กระจก ยกมือขึ้นแตะใบหน้าตัวเอง แล้วยิ้ม พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของฉัน เงานั้นพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะหันกลับมา ก้มลงมองใต้เตียง เด็กชายเบิกตากว้าง เงานั้นมองเห็นเขา นอนหลับให้สบาย เงาดำนั้นกระซิบ จากนั้นมันก็เอื้อมมือออกมา ช้าๆ ทะลุผ่านพื้นเตียง ดวงตาสีแดงจ้องตรงมา ราวกับจะดึงเขาลงไปลึกกว่าเดิม เด็กชายพยายามถอยหนี แต่ความมืดด้านหลังกลืนกินเขาไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวดับวูบ เขาหายไปในเงามืด และในคืนนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงขูดใต้เตียงอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น เสียงนกร้องแว่วมาแต่ไกล แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง เด็กชายอสิ่งที่อยู่ในร่างของเขาลืมตาขึ้น กระพริบตาช้าๆราวกับกำลังปรับตัว มันลุกจากเตียง บิดขี้เกียจเหมือนเด็กทั่วไป ก่อนจะเดินไปที่กระจก เงาสะท้อนตรงหน้า เป็นร่างกายของเด็กชาย แต่ข้างในไม่ใช่เขาอีกต่อไป ริมฝีปากนั้นขยับเป็นรอยยิ้ม แปลกประหลาด เหมือนไม่คุ้นเคยกับการยิ้มมาก่อน มันทดลองขยับใบหน้า เลิกคิ้ว หรี่ตา แลบลิ้น ก่อนจะหัวเราะเบาๆ สมบูรณ์แบบ เสียงของเด็กชายดังออกมา แต่ในน้ำเสียงนั้น ไม่มีความไร้เดียงสาอีกต่อไป มันหันไปมองเตียง มองไปที่ช่องว่างใต้เตียง ว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นแล้ว ไม่ต้องห่วง มันพึมพำเบาๆ ฉันดูแลร่างนี้ให้เอง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ลูก ตื่นหรือยัง เสียงแม่ดังลอดเข้ามา มันยิ้มกว้างขึ้น ก่อนจะตอบกลับไป เสียงสดใสเหมือนทุกวัน ครับแม่ แล้วมันก็เดินออกจากห้อง พร้อมกับชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครสงสัยอะไรเลย ใต้เตียงว่างเปล่า เงามืดสงบเงียบ ไม่มีเสียงขูด ไม่มีเสียงกระซิบ เพราะเด็กชายที่แท้จริง ไม่มีอยู่อีกแล้ว คืนผ่านไปหลายคืน ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีเสียงขูด ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเงามืดใต้เตียงอีกต่อไป แต่บางสิ่งเปลี่ยนไป พ่อกับแม่เริ่มสังเกตเห็น ลูกชายของพวกเขาเงียบขึ้น บางครั้งเขานั่งนิ่งๆเป็นเวลานาน บางครั้งเขามองกระจกนานเกินไป และบางครั้งเขายิ้มในเวลาที่ไม่ควรยิ้ม คืนหนึ่ง แม่สะดุ้งตื่นกลางดึก เสียงบางอย่างดังมาจากห้องลูกชาย เสียงกระซิบแผ่ว ฮ่าฮ่าไม่ใช่เสียงของลูกเธอ แต่เป็นเสียงที่ทับซ้อนกันหลายเสียง แม่เดินไปที่หน้าห้อง มือแตะที่ลูกบิดประตู แต่แล้วเสียงก็เงียบลงทันที เธอเปิดประตูเข้าไปช้า ฮ่าฮ่าลูกชายนั่งอยู่บนเตียง จ้องมองเธออยู่ก่อนแล้ว รอยยิ้มจางๆแต้มบนใบหน้า แม่ได้ยินอะไรหรือเปล่า แม่ชะงัก เธอรู้สึกขนลุกขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล ราวกับว่าเด็กชายที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ลูกของเธอ ไม่มีอะไรหรอก แม่แค่คิดไปเอง เธอฝืนยิ้มก่อนจะเดินถอยออกไป แต่ก่อนที่เธอจะปิดประตู เด็กชายพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่าแม่คืนนี้แม่อย่ามองใต้เตียงนะ แม่หยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ตอบอะไร เพียงแค่ค่อยๆปิดประตูลง เธอกลับไปที่ห้องนอน แต่ไม่อาจข่มตาหลับได้ ประโยคนั้นยังคงก้องอยู่ในหัว อย่ามองใต้เตียงนะ แม่พยายามห้ามตัวเอง แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เอาชนะแม้แต่ความกลัว เธอลุกจากเตียง เดินกลับไปที่ห้องลูกชาย เธอเปิดประตูช้า ฮ่าฮ่าห้องมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาของเด็กชาย แม่ก้าวเข้าไป ข่มใจไม่ให้กลัว เธอก้มลง แล้วมองเข้าไปใต้เตียง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ใต้เตียง มีเด็กชายคนหนึ่ง ดวงตากลมโต เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขากระซิบเสียงสั่น แม่มีบางอย่างอยู่บนเตียง แม่ตัวแข็งทื่อ เธอหันขวับขึ้นไปมองเตียง เด็กชายที่นอนอยู่ ค่อยๆลืมตาขึ้น ริมฝีปากค่อยๆคลี่ยิ้มช้า ฮ่าฮ่าก่อนกระซิบเบา ฮ่าฮ่าแม่มองผิดที่แล้ว ประตูห้องปิดลงเองอย่างแผ่วเบา และไม่มีใครได้ยินเสียงของแม่อีกเลย